เนาะ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับ
ต่อเติมเสริมพลังศรัทธา
โดรนทำงานแล้วครับ
ขออนุโมทนาสาธ
ที่บ้าน หนองน้ำคำ
ุนะครับ อนุโมทนาคณะนักบุญ
อำเภออย่างเต่างอยครับผม
คณะศรัทธาเขาบอกอันบุญใดไหลเล่าจะเข้าสร้างโบสถ์
อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนคร เปิดมื้อนี้ไปว่านป่าอยู่เนี่ยครับ
เจริญโรจน์ต้นโพอยู่สุขสันต์ทั้งชาตินี้ชาติหน้าบุญทานอันไม่มีสร้างหาจบไร้ทุกภัย
เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ย 6 โลเนี่ยครับ อยู่อ่างเก็บน้ำอยู่ไอ้หน้า
เป็นบุญใหญ่ในชีวิตให้คิดสร้าง
อยู่หน้าวนอุทยานผาแด่นครับใกล้ๆกันเลย
หาหนทางตั้งจิตนึกบุญไว้คนสร้างบุญไม่หลงบาปปราบปลื้มใจถางทางไปสู่สวรรค์
เนี่ยใกล้ๆกันเนี่ยครับ พี่น้อง search เบิ่งใน ไอ้ Google ใน YouTube เบิ่งนะครับ
ทุกท่านเทินอนุโมทนาคุณโยม
ผู้ใดท่านได้เคยมาเนี่ยโอ้เสียใจเลยครับ
เด็กชายธนพัฒน์จากสกลนครอีก 50 บาท
ผมยังว่าเพิ่นเฮ็ดได้จั่งใดอลังการนี่หลี ผาแด่นเนี่ย ยอมรับเลย
อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
โอ้เบิดหลายครับหลายพันล้านครับ
คุณสุธีรนันท์ และน้าอ่อนพร้อมครอบครัวอีก 100 บาทสาธุจ้ะ
ไปเที่ยวมาตั้งหลายปีแล้วยังติดใจอยู่บ่เซาอยู่ อยากไปครับ
อนุโมทนาโยมมารับไตรมงคลเศรษฐีองค์นี้
ขนาดบ่มีเวลาพอที่ได้ขึ้นไปปานนั้น
ชัยยะเมมาชัยยะเศรษฐีนะเมนะมาเพียงเลยโยมโชคดีหลังจากกฐินกันเรื่องไปก็ได้ไปเต็มที่
สนามมื้อนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ยังด้วยเฮาติด คูแดน
อนุโมทนาสาธุสร้างบารมีเจ้าค่ะ
มันก็เลยยาก ยากแน่ เพิ่นก็อนุญาตให้ไถอยู่มันน่ะ
คุณโยมวริยาณสกลนครอีก 100 บาทอนุโมทนายอมหาถุงมาใส่นะโยมจะได้ใส่ของ
ไถมันก็โอ้ผมเบิ่งแล้วมันคือที่ยากเพิ่นแท้เนาะ ไปถามพ่อผู้ใหญ่เจ้าอยากเอา จากคนแท้ซั่นดอก
อนุโมทนาสาธุจ้ะคุณโยมสุพรรณีทางแสนสุขอีก 100 บาทบ้านใหญ่นายออนุโมทนาคุณโยมจินตนารัตนเจริญอีก 20 บาท
เราจังเคลียร์ร้านค้าเคลียร์หยังออกเอา ครับ โอ้เดินนี่ก็บ่ธรรมดาเด้เบิ่งแต่
อนุโมทนาคุณโยมตกใจกลาง
งานบ้านหนองหานเนาะ วัดน้อยๆเฮาโอ้ยคนตั้งจักพัน
สวัสดิ์คุณโยมพัชรินโพสวัสดิ์คุณโยมวันทิสาอริยชาติคุณโยมอาวิสาอริยชาติทำเท่าไหร่ไม่รู้ไม่ได้เขียนไว้อ่านให้แล้วนะจ๊ะ
ยังอยู่กันได้ แฮงอากาศหนาวๆแบบนี้โอ้ยผมว่าแย่กัน เอียดแหละ เด็กน้อยเนี่ยรุ่นนั่งตัก
คุณโยมจิรายุคุณพรหมบ้านนาอ้อยสกลนคร100บาท
ครับตอนนี้ก็6 โมง
อนุโมทนาคุณโยมวนิดาจงสาขาสกลนครอีก100บาทโชคดีเจ้าค่ะโชคดี
ตรงครับ เกือบได้ส่งงานเบิดแล้ว เดี๋ยวได้จออยู่ข้างหน้าน้อยเดียวเพราะว่า
โชคดีคณะนักบุญนะจ๊ะ
มาฮอดแล้วทีมงานก็พักผ่อนครับเพราะว่าเมื่อคืนนี่
สร้างโบสถ์องค์นี้ด้วยกัน 100 โยมสร้างโบสถ์องค์นี้ด้วยกัน 100บาท
บอสให้เข้าโดมครับให้เข้าโดม พักผ่อน อยู่นั่น
ฉันจะมอบของดีให้พระคุณเจ้า
กว่าที่ ได้ออกมาก็สวยเติบน้อยนึง
หลวงพ่อ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับ แต่แผนกเขาก็เรียบร้อยไปแล้วครับ
ได้ประกอบพิธีอธิษฐานจิตแล้วเรียบร้อยอนุโมทนาสาธุสร้างบารมีนะเจ้าค่ะต่อเติมเสริมพลังศรัทธาให้ของ
ข้างหลังกว้างขวางครับ
ต่อไปต่อไปอนุโมทนาคุณพ่อคุณแม่ อนุโมทนา มีนะมีขนมจีนแจกทองเลยนะครับ
เมนูเด็ดๆเยอะเลยครับมื้อเนี่ย
กว่ากิโล ไปทานได้นะโยมนะ
ของคุณโจ้
ไปทานได้นะจ๊ะ
แต่บ่รู้ว่าที่ท้ายได้บ่ซะล่ะ
อนุโมทนาสาธุโดยเฉพาะ
เพราะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี่ก็ยังบ่มีคลื่นอยู่
คณะคุณพ่อคุณแม่
ขนาดคนบ่หลายคนมาแต่แม่ซีเด้แม่ซีเพิ่นก็
มาจากทางใกล้ทางไกล ก็ขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
เฮ็ด เพิ่นก็พากันสวดกันอย่างอยู่วัดจนฮอดตี 5แหม
ร่วมผู้หญิงก็แค่จ้า
เฮาก็ยังกลัวที่อัปคลิปได้ก็ยัง 2 ชั่วโมง
ก็บรรดาฉันก็แค่จะลุกไม่ได้นะตอนนี้
ผมอยากฮอดปีนแท่งน้ำแต่มื้อนี้ผมมีนั่งร้านชั้น 7แล้วผมบ่ย้านแล้วครับ
พอคุกเข่าลงก็ยืนลำบากแล้ว อนุโมทนาคุณโยมกิติพลสุวรรณฤทธิ์บ้านเทพนิมิต
ยัง ขนาดที่ 10 กว่านาทีเนี่ยขณะที่อัพได้
บนนาแก้วอีก 100 บาท
มื้อวานนี่เนาะผมได้ปีนรถป่าวันขึ้นไปอยู่ยืนอยู่แล้วก็ยืนชี้มือขึ้นทั้งฟ้าคือจังผีบ้าเลยพี่น้อง
คุณโยมยานี ผล พลวงศาอีก
โอ
20 บาทบ้านบางไฮคุณโยมวีรยุทธ์พันพัน
้ ชั่วโมงหนึ่ง กว่าที่แล้ว
บ้านทับสอไม่ได้เขียนมาว่าเท่าไหร่แต่ก็อ่านชื่อให้แล้วนะจ๊ะ
ครับแต่เห็นแบบนี้ก็อุ่นใจแล้วครับเนี่ย
สาธุจ้ะ
อุ่นใจแล
อนุโมทนาค้ณะนักบุญเอาใครจะเป็นเจ้าภาพโคมลอย
ว น้อยๆครับ FC แฟนคลับเข้ามาหาหลังห้านโอ้มีแฮงหลายครับ
โยมบูชาเทวดารักษาตัวโยม
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเอาเนื้อโคคุณพลยังคำครับ
100 บาทติดโคมหน่อยจะได้หูตาสว่างสวัยโยมเขาติดให้
เราว่าร้านอยู่เลยจาก
สวยงามเหลือเกินสวยงามเหลือเกิน
สกลนครไปทางมุกดา ประมาณ10 โลครับ
อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับผมผู้ใหญ่ใจดีเอาเนื้อมาฝากทุกแผนกเลย
สร้างบารมีตรงนี้สร้างโบสถ์นะโบสถ์
ครับผมโคคุณโพลยางคำโอ
โยม้มาสร้างโบสถ์ตรงนี้ด้วยกันเด้ออนุโมทนาสาธ
สุดยอดของเนื้อ สกลนครว่ะ ครับมีชื่อมีเสียงแทบจะเป็นุ
ได้สร้างบารมีตรงนี้ด้วยกันนะเจ้าค่ะ
โอท็อปเลยมั้งผมว่า ผมไม่แน่ใจเด้อผิดถูกประการใดขอโทษขออภัยนะ
อนุโมทนาเจ้าค่ะ
ครับ
ต่อเติมเสริมพลังศรัทธา
มีหยังเฮ็ดซอยกันครับ
คณะคุณพ่อคุณแม
บ่ได้ซีเรียส่นี่แต่อ้วนยกจอเซ้ยแหละ
ขออนุโมทนากล่าวว่าสาธุให้บรรลุในสิ่งที่ตนหวัง
ครับเป็นจังซี่ครับ
อายุนั้นยืนนานการจีรัง
งานเจ้าของแล้วบ่แม่นงานผู้อื่นบ่แล้วบ่แม่นบ่ซอยกันเด้
วันนะผ่องผุดผาดสะอาดตาพร้อมทั้งความสุขกายสุขใจสบายจิตจงการจิตสมมาตรปรารถนา
ซอยกันอยู่ตลอดครับ ฮัก ครอบครัวเดียวกัน อันแยกนะเพิ่นแยกให้เป็นระบบซื่อครับ
อารมณ์แรงแข็งขันการนานาทุกปัญญาขอให้เลิศประเสริฐดีปรารถนาราชได้ลาภจนล้นหลามนะโยมนะ
การควบคุมมันสิได้ สะดวก ว่าผู้นั้นเป็น ขึ้นกับผู้นี้ผู้นี้ขึ้นกับผู้นั้น สั่งการผ่านผู้ใดมันจังสิได้มันจังสิจบ
คนเกียงขามทั่วทุกที่ทุกแห่งหน
ครับ แต่ฮอดยามเฮ็ดแท้ๆน่ะ
ใช้ยศศักดิ์หลักฐานการงานของตนเป็นมากรถศรีทวีคูณอนุโมทนายินดีต้อนรับ
เฮ็ดซอยกัน คือเก่า ครับบ่ได้บ่ต้องซีเรียส เพราะว่าเรา
คณะนักบุญ
กินข้าวหวดเดียวกันอยู่แล้วครับ
วางรองเท้าเสร็จก็มาตรงนี้โยมสาวนี่มาตรงนี้
ครอบครัวเดียวกันอยู่แล้วครับ
เข้าไปสร้างบารมีในโบสถ์ปิดทองซะก่อนแล้วออกมาสร้างโบสถ์ด้วยกันเจ้าค่ะ
มักแต่บรรยากาศ ชินฮอดตอนขึ้นไปอยู่เทิงผาแดนนะเหลียวเห็นหนองหานว้างาม
ออกมาสร้างโบสถ์ด้วยกันสักคนละแบงค์
แต่ผมว่านี่แท้ว่าผาแดนว่ะ
สักคนละใบ
แต่เห็นไฟขึ้นอยู่น่ะ
ให้โยมสร้างโบสถ์กับฉัน 100นะฉันจะมอบของดีให้โยมชัยยะมงคลเศรษฐีให้หนึ่งชุด
แต่พี่น้องซูมไปมันสิเห็นบ่ซั่นล่ะ แต่ว่าผมเห็นแต่ผมเห็นน่ะ เนี่ยมึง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 เนี่ย
อนุโมทนาถามว่าไม่ถึง100ติดได้ไหมพระป่าติดได้นะโยมนะสร้างบารมีด้วยกันมาแวะมานี้ก่อนที่สาวจ๋านี่มาติดในพระมานพมาฉันมาใส่แบงค์หน่อย
มึงไหนวะ มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยฮะ อยู่ซื่อเนี่ยครับ มีไฟดวงหนึงพี่น้องเห็นปะ ผมว่าแม่นแท้ว่ะ
สาธุ อนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
ครับแล้วถึงนางลาดสันสูงมันโยกหลายนะ
สร้างบารมีด้วยกันนะโยมนะนี
ครับ มาทำผาแดนโอ้ยอมรับ
่มาติด นกมานกในพันมาเที่ยวสร้างบารมีตั้งแต่เล็กในท้องโยมอนุโมทนาดี
อาจารย์มันโอ้ คักคักคักพัฒนาเลย
แล้วเจ้าค่ะ มีแล้วแต่ศรัทธานักบุญ
เป็นที่ท่องเที่ยวสำคัญของ ครับของ
สาธุชนคนใกล้คนไกล
สกลนครได้เลยอะ
คณะศรัทธาญาติโยม
ครับ
มาจากที่หนึ่งที่ใดก็ขอโมทนาสาธุ
ไผมาสกลบ่มา ตะกี้ว่าเป็นหนองหานเนาะ
นี่ละบุญนำพาญาติมหาจะได้ช่วยที่ป่วยก็จะหายที่เหงาก็จะรักคนรักหน้านี้ก็จะได้กลับมาดีดังเดิม
บ่มาหนองหานอย่างเดียวบ่ได้แล้วบัดทีเนี่ย พวกผมจะขี่เรือไปไหว้อัน ครับ ไหว้พระอยู่กลางหนองหานอยู่ โอ้ก็ว่าแม่น
ขออนุโมทนาสาธุเจ้าค่ะ
โอ้ คักเติบ มาเจอผาแด่นนี่ก็โอ้
ฝากเติมเสริมบารมีนะโยมนะให้โชคดีโชคดีเจ้าค่ะสร้างบารมีตรงนี้ด้วยกันเอาต่อไปสร้างโบสถ์ 100 บาทมอบวัตถุมงคลให้
คักคักคัก สุดยอดเลยครับ มาซึมซับประเพณีและก็วัฒนธรรมของผู้ไทย ครับผมมาฟังโอ้
หนึ่งชุด
เพิ่นเว้าม่วนๆว่ะ
มอบวัตถุมงคลให้หนึ่งชุดอนุโมทนาเป็นไทยเป็นไทยเศษมหาลาภโยม
สำเนียงเนี่ย ครับแต่ผมอยู่กับตาอ้วนนะผมชินแล้วผมฟัง ดูแล้วเราเว้าเกียบเว้าได้พุ่นละ
อนุโมทนา 100 บาทนะโยมนะ
ครับ
นี่เหลือน้อยแล้วไทยมงคลเศรษฐี
ตาอ้วนเราก็เป็นคนสกลนครครับตาปูด
นี่ อนุโมทนาสาธุ
สกลนครอากาศอำนวยครับเป็นไทยย้อยครับผม
สร้างบารมีหน่อยแม่หน่อยจะตังเจ้าค่ะ
แต่บ่รู้ทางนี้เขา
อนุโมทนามาตรงนี้เดี๋ยวอ่านให้จ้ะ
ที่เป็น
สาธุขออนุโมทนาคุณโยมเปอร์
ทางไทยหยังซะละ ก็มีสกลนครก็มีผู้ไทยเนาะ
อุปถัมภ์อีก 100 บาทรับไปเศษไปหนึ่งชุดไตยะเมตตาแม่แม่มาตรงนี้แม่เปอร์
ครับผมลามไปฮอดกาฬสินธุ์พุ่นน่ะ โอ้แต่ผมมักหลายมาเวลามาเล่นจังซี้
สาธุไตยะเมตตาเงินมาลาภมีไตยะเศรษฐี
เราได้เห็น ครับประเพณีทั้งแปลกๆทั้งการวัฒนธรรมอย่าง
เพียงให้เป็นเศรษฐีใน
หลายๆอย่างครับการแต่งตัวแต่งหยัง
นะ อนุโมทนาคุณโยมจินตนา
บ่ได้ว่าเพิ่นสิแต่งคือกันกับเราเดะ
เจริญรัตน์น้องจินสาวน้อยเพชรบ้านแพ
บ่แม่นว่าเอ้ยอีสาน บ้านเราลาวคือกันเด้อบ่แต่งตัวจั่งซี้นะบ่แม่นเดะ
งสาธุอันนี้เอาไปหนักเงินคืนนี้เด้อ
แฮ่งถ้ายามเพิ่นเข้าพิธีกับอันนั้นยามเพิ่นเป็นไอ้
สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะเมตตาเงินมาลาภมีไตยะเศรษฐีเงินมาลาภมีเพียง
แต่งตัวอู้คือจั่ง ผ้าซิ่นคือจั่งบ่แม่นผ้าซิ่น
ให้เลยลูกเด้อสาธุจ้ะ
แนวผมอยู่ชัยภูมิว่าผ้าซิ่นบ้านค่าวผ้าไหมบ้านค่าวนะมันก็
อนุโมทนาสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องจินน้องจินอนุโมทนาสาธุ
เขาก็ดังระดับประเทศแล้ว พวกผมก็บ่เคยเห็นจั่งซี้เนาะ
เจ้าค่ะ
ของเพิ่นน่ะผ้าไหมอันลายของเพิ่นผู้ไทยลายหยังของเพิ่นโอ้
อนุโมทนาคณะนักบุญนายสุดแสงทองอ่อนอีก 100บาทไตยะเมตตาเงินมาลาภมีไตยะเศรษฐีเพียงรวยแม่โชคดีนะแม่นะใครเสกหลวงพ่อพุทธสิริมงคลขอให้รวยขอให้รวยความรวยเข้ามาชนความจนให้หลีกหนี
ไปเห็นมันก็แปลกตามันก็ ครับก็โอเคอะ ก็ดีใจครับที่ได้มาเห็น มาก็มีแต่คนฮัก มื้อนี้ FC ก็ซื้อหยังให้ตั้งหลายอย่าง
ให้มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิตเจ้าค่ะอนุโมทนากับคุณโยมเด็กชายจารากีฬานุวัฒน์
โอ้ขอบพระคุณผู้ใหญ่ ใจดีทุก ทางเลยครับ บ่หลับบ่นอนซะเนี่ยโอ้ย มื้อนี้บ่ได้หาหนูครับ
ติ้วลาดแดงพร้อมครอบครัวอีก
เพิ่นบอกว่าผู้ใหญ่
100 บาทมาตรงนี้ลูกละ
บอกว่าโอ้ยโตเดียวก็บ่มีว่าซั่น
ของใครจ้าเมื่อกี้นี้ไตยะเมตตานะเมตตาน้ำหายมนเพียงให้รวยจ้ะลูกจ๋าสาธุให้หนูเรียนเก่งๆนะลูกนะ
บ้านเนี่ย ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้จะฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ถ้ากี่อัพได้บ่ได้ครับเดี๋ยวรอลุ้นกัน
ทำข้างล่างไปสร้างเบื้องบนจะได้เป็น
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ